คุณผู้ชมยังอยู่กับเนชั่นระวังภัยนะคะพักกันไปแป๊บหนึ่งพี่เด้ว่าจะไปศัลยกรรมไม่ทันละ
ครับ ไม่ทันครับ
<laughs> เอาอย่างนี้แหละ
ร้านปิด ต้องเป็นพรุ่งนี้
ดึกแล้วร้านปิดนะคะแต่จริงๆอย่างนี้หล่อแล้วคนเราต้องดูกันที่ใจ
นะครับ เราเอาแบบ นะไม่ต้องใช้มีดหมอ
นะคะคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องราวอยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าอยากจะเตือนภัยอยากจะร้องเรียนหมายเลขโทรศัพท์ยังคงเปิดรออยู่นะคะทีมงานเบื้องหลังน้องๆรอรับสายกันอยู่หมายเลขขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ
นะครับ
023383831-3 โทรเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะว่าใครเจออะไรกันมาบ้างค่ะ
ครับ ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเตือนภัยเรื่องของพายุกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนเราก็งงๆว่ามีฝนตกฝนมาจากพายุหรือเปล่าหรือว่าฝนมาจาก
ว่าจะซักผ้าซะหน่อยเนี่ย
ฤดูฝนปกติวันนั้นล้างรถเสร็จปุ๊บ
ฝนตก
ยังเช็ดไม่ทันแห้งเลยครับฝนมานะครับก็มีการเตือนภัยของพี่น้องประชาชนทางภาคเหนือกับภาคอีสานด้วยว่าให้เตรียมรับมือฝนตกหนักจากอิทธิพลของเจ้าพายุคาแมกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจทำให้เกิดดินถล่มในหลายพื้นที่ครับส่วนที่จังหวัดทางชายฝั่งทะเลเล็กก็เรือเล็กเนี่ยก็ควร ระวังแล้วก็งดออกจากฝั่งนะครับเราไปลองติดตามรายงานเรื่องนี้กับคุณกนกลักษณ์ธนรักษ์กิติโชติกันครับ
บรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นสัญญาณว่าพายุคันแมกีกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยแล้วค่ะ โดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านในหลายพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดบึงกาฬและหนองคาย เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้เตรียมตัวระมัดระวังภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วงฝนตกหนักค่ะ พายุไต้ฝุ่นคันแมกีได้เคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้ว โดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปยังเกาะไหหลำประเทศจีน และจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนในวันที่ 17 กันยายน ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น และฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 18 กันยายน โดยเฉพาะในภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย น่าน แพร่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย ภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรี ตราด และภาคใต้ฝั่งตะวันตกที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับว่าหนองคายแน่ๆบึงกาฬแน่ๆนะครับ แล้วก็ขอบทางด้านของเลยบริเวณเหล่านี้เนี่ยจะเป็นขอบด้านบนซะส่วนใหญ่นะครับถามบริเวณที่เราสโคปตรงนี้เนี่ยคือเราเกรงว่าจะมีฝนตกหนักมาก หนักมากนี่คือบางจุดนั้นอาจจะมากกว่า 90 มิลลิเมตร ขึ้นไปนะครับมี 90 มิลลิเมตรต่อวันขึ้นไปที่โอกาสที่จะมีโอกาสน้ำป่าเกิดขึ้นได้
อิทธิพลของพายุจะทำให้หลายพื้นที่เกิดฝนตกหนัก เสี่ยงเกิดแผ่นดินถล่มซ้ำทั้งในภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยควรระมัดระวัง และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ในจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยกำลังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่ยังปกคลุมพื้นที่ทำให้ฝนตกหนักมากในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกในทะเลมีคลื่นสูงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
นอกจากที่เราจะเตือนพี่น้องประชาชนที่ในภาคเหนือเรื่องของระวังของฝนหนักแล้วนี่พี่น้องชาวเรือก็เหมือนกันนะครับเราก็จะต้องเตือนเรื่องของ คลื่นลมแรงนะครับเรือเล็กเรือขนาดที่มีขนาดเล็กเนี่ยต่ำกว่า10 วานี้เราก็ขอร้องนะครับว่างดออกจากฝั่งดีกว่านะครับในระยะนี้นะครับเพราะว่าคลื่นลมแรงๆแบบนี้อันตรายจริงๆนะครับ
ส่วนในพื้นที่ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอย่างภาคกลางตอนบนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดดินโคลนถล่มซ้ำเนื่องจากฝนตกมาเป็นเวลานานทำให้ดินอิ่มน้ำกนกลักษณ์ธนรักษ์กิติโชติเนชั่นทีวีรายงาน
นี่ขนาดว่าเราเดินผ่านหน้าฝนกันมาครึ่งหนึ่งแล้วเนาะจะพูดอย่างนั้นก็ได้ถูกต้องไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นกลางกลางเดือนกันยายนที่เตรียมจะเข้าตุลาคม
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว แต่ยังคงวางใจไม่ได้นะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะภาคอีสานที่ตอนนี้ยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่
ครับ
พาไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยค่ะที่ขอนแก่นเนี่ยมีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนะคะ
อืม
ตอนนี้ยังคงลำบากจากเรื่องของน้ำท่วมกันอยู่ เพราะว่าต้องใช้เรือในการสัญจรผ่านไปมา แล้วก็คุณครูเนี่ยเป็นห่วงนักเรียนมาก เพราะว่าพอน้องๆตาบอดก็มองไม่เห็น
ครับ
ไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีน้ำขังหรือเป็นจุดน้ำท่วมหรือเปล่า อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลตามมาพร้อมกันก็คือ เรื่องของสัตว์ที่มากับน้ำท่วมนี่แหละ งูเงี้ยวเขี้ยวขอที่เราเฝ้าเตือนเฝ้าบอกกับคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งติดอยู่กับโครงการเล็กนครานะคะ เป็นหมู่บ้านจัดสรรหรูเลยก่อสร้างเกือบจะแล้วเสร็จละภายในซอย 8 แล้วก็ซอย 9 ค่ะ โดยเฉพาะซอย 8 เนี่ยบริเวณด้านหลังตัดกับรั้วกำแพงของโครงการ น้ำท่วมสูงมากนะคะ ก็มีการนำเครื่องสูบน้ำมาระบายออก แล้วก็ก่อนหน้านี้น้ำจุดนี้ก็ไหลเข้าไปท่วมที่โรงเรียน การศึกษาคนตาบอดขอนแก่นด้วยทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้กับน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็เดินกันอยู่ในนั้น รวมไปถึงสนามเด็กเล่นก็ถูกสั่งปิด ห้ามเข้าไปใช้อย่างเด็ดขาดค่ะ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นคุณชัยยาหงนีนะคะ บอกว่าตอนนี้เด็กๆนอกจากจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยตัวเองแล้ว คุณครูก็ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเนื่องจากน้องๆเนี่ยมองไม่เห็นว่าตรงจุดไหนบ้างที่มีน้ำท่วมขังอยู่หรือเปล่า รวมไปถึงสนามเด็กเล่นที่เคยเล่นกันทุกวันทุกวันด้วยพอเด็กๆไม่มีสนามเด็กเล่นที่นี้เล่นที่ไหนอะ
อืมนั่นสิ
ก็ต้องไปใช่นะคะก็ต้องไปนั่งกันอยู่ตามห้องเรียน บางทีก็ต้องไปเดินอยู่ตรงบริเวณจุดอื่น แล้วก็เดินไปเดินมาไม่รู้ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นน้ำท่วมยังไงบ้าง ก็ต้องดูแลกันมากขึ้นนะคะ นำซ้ำหนักไปกว่านั้นก็คือการเดินทางสัญจรเข้าออกต้องใช้เรือ เด็กบางคนไม่เคยนั่งเรือ
ครับ
ลำบากนะคะ เหมือนกับเราไม่เคยขี่ควายอะ
อือฮึ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็น้องๆก็ เก้เก้กังกังทุลักทุเลกันบ้างพอสมควรนะคะ ก็ต้องดูแลกันโดยเฉพาะเด็กเล็กๆค่ะ มีนักเรียนป.5 คนหนึ่งเล่าว่าหลังจากที่น้ำท่วมเข้ามาในโรงเรียนเนี่ย พวกเขาลงมาข้างล่างไม่ได้เลย คือเล่นอะไรก็ไม่ได้ต้องอยู่กันแต่ในห้อง เพราะว่ามีคุณครูเนี่ยห้ามเอาไว้ แล้วก็ถ้าจุดไหนเดินไป เท้าเริ่มแฉะหรือว่าเอาไม้เท้าเขี่ยไปแจ๊ะแจ๊ะเจอน้ำนี่ก็ต้องเดินถอยกลับออกมา เพราะคุณครูสั่งห้ามอย่างเด็ดขาด กลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นนะคะ
ครับ
แต่คาดว่าเหตุการณ์นี้ก็น่าจะดีขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 2-3 วันนี้ เพราะว่าถ้าถนนน้ำแห้งถนนก็จะใช้การได้ แต่ถ้าเกิดว่าอิทธิพลพายุคาเมกี้ทำให้ฝนตกเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังให้กับน้องๆต่อไปค่ะ
ครับ อืมเขาบอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ บอกว่าอยู่ติดกับโครงการเลขนักคราใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ในอดีตเนี่ยนะครับ น้ำไม่เคยท่วมเลยชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยก็บอกพูดให้ฟังบอกว่าเนี่ยอย่างคุณอ่อนสาสอสมบูรณ์เนี่ยซึ่งอยู่
ค่ะ
บ้านเลขที่ 9/20 ของหมู่ 20 ซอย 8 เนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่เคยน้ำท่วมเลยเพราะว่า แต่ก่อนเนี้ยก็มีทางระบายแล้วก็มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่แต่พอมีโครงการจัดสรรของเล็กนักคราเข้ามาเนี่ย ก็มาแบบเรียกว่าเป็นทำให้น้ำเนี่ยปิดทางน้ำ
คือจุดนี้เป็นจุดทางน้ำไหลผ่านว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ครับก็เริ่มถมดินเลยถมดินตรงไอ้แหล่งน้ำอะไรต่างๆเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยท่วมนะครับก็ไม่มีทางระบายน้ำแต่ว่าก็ไม่ได้แก้ไขปัญหากันมาตลอดเลยตั้งแต่สร้างมานะครับเวลาฝนตกมาทีไรก็จะเกิดน้ำท่วมขึ้นตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อีกคนนึงนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ในนั้นก็เหมือนกันก็บอกว่า มีบ้านติดกันนะครับกับหมู่บ้านเนี่ยก็บอกว่า มาอาศัยอยู่เนี่ยนะครับระดับน้ำเนี่ยสูงถึงเอวข้าวของก็เก็บขนออกไม่ทันก็ลอยตามน้ำไปก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครนะครับก็น้ำท่วมค่อนข้างสูงไปคุยกับทางในอำเภอนะครับในอำเภอเมืองขอนแก่น
ค่ะ
คุณปิยินตลับนาคเนี่ยนะครับก็บอกว่าได้เข้ามาดูแลสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อช่วงเช้านะครับก็ตอนนี้ก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนส่วนปัญหาระยะยาวเนี่ยก็ให้ช่างเทศบาล บ้านเป็ดเนี่ยนะครับสำรวจแล้วเนี่ยไปดูว่าทางจังหวัดเนี่ยมีงบประมาณเพียงพอแค่ไหนเพื่อที่จะ มาก่อสร้างมาทำการ สร้างช่องท่อระบายน้ำเส้นทางระบายน้ำเนี่ยเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออกไปได้
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นเรียกว่าทุกชาวบ้านนะครับที่มีโครงการบ้านจัดสรรเข้ามาเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หลาย ๆ พื้นที่เนี่ย ถูกน้ำท่วมได้เพราะว่าไปปิดทางระบายน้ำของเดิมเนี่ยมีคูคลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอมีหมู่บ้านต่างๆก็ทำให้คูใช่
เปลี่ยนไป ค่ะ ก็ถมแน่นเลย นะคะ
อาจจะทำเป็นท่อระบายน้ำมันก็คงไม่ทันนะครับระบายไม่ทัน
บางบ้านบางหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยขึ้นป้ายใหญ่
ครับ
ถมสูงกว่าถนน 2-3 เมตร
ยิ่งสูงขึ้นไปอีก นะน้ำมาก็ไปไหนไม่ได้น้ำไม่ท่วมหมู่บ้าน
แต่
นะแต่ว่าท่วมรอบเสร็จแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ท่วมรอบบ้าน ออกไม่ได้
ก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันติดเกาะ
ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะคะ
นะครับ ครับ
จากเรื่องน้ำท่วมเราพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เป็นคลิปที่มีการ
ก็
แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์นะคะพี่ได้เคยไปงานวัดไหมคะ
ครับ เคยครับ
สนุกมาก
ไปเล่นชิงช้าสวรรค์
ยังนั่งได้อยู่ใช่ไหมคะรุ่นนี้เข้าได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่ต้องนั่งคนเดียวแล้วนะ
<laughs>
แต่ก่อนนี้อาจกระเช้าหนึ่งเนี่ยนั่งได้2 คนตอนนี้ต้องนั่งคนเดียวแล้วครับ
นั่งคนเดียวนี่มันถ่วงนะมันจะเอียงๆหน่อยนึงนะ
นั่งตรงกลางไงแล้วก็เอามือจับอย่างนี้ไว้
โอเคค่ะเวลาที่ไปงานวัดก็มักจะมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้ร่วมเล่นกันนะคะหนึ่งในนั้นก็มักจะเป็นพวกปาเป้า
ครับ
หรือว่า
ยิงปืนลม
ดีดลูกหินให้โดนตุ๊กตา
เขา มียิงปืนเป็นจุกไอเนี่ยจุกน้ำปลาแต่ก่อนเขามีจุกน้ำปลาแบบอัดไว้แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็โดยปกติเวลาเล่นเนี่ยราคาเท่าไหร่
ก็ถ้วยหนึ่งไง5 บาท10 บาทแต่ก่อนเนี้ยก็มี
ถูกมากเลยเดี๋ยวนี้ถ้าปัจจุบันก็น่าจะประมาณ20
ถูก ครับ
บาทเป็นแบงค์ที่ควักง่ายจ่ายง่ายแล้วก็ราคามาตรฐานที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูมีคนถ่ายกันเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าการติดป้ายราคาไม่ชัดเจนเห็นแต่เลข20แต่แท้จริงแล้ว20นั้นคืออะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เลข28วางค่ะเชิญนั่งเลยค่ะคุณน้องเข้ามานั่งนะคะลุ้นกันได้เลยรู้สึกได้คุณโต
ถ่ายไปลงอินเทอร์เน็ตซะหน่อย
รับได้ด้านซ้ายมืออีกชุดหนึ่ง8ใบ40 บาทน้องตัวใหญ่
ถ้าเป็นร้านอื่นก็ไม่มีป้ายหรอกค่ะ
8ใบ 40 บาทแค่ตัวใหญ่
ร้านนี้ป้ายชัดเจนนะคะ
28วางค่ะ หมายเลขต่อมานะคะหมายเลขอย่างเดียวคือ 4
ถ่ายป้ายให้ชัดเลยพี่
หมายเลข4พวกกันยังรออะไรกันอยู่
ถ่ายไว้เลยพี่ว่ามีป้ายนะคะ
เลขต่อมาเลขนี้ค่ะ
ทำไมไม่ติดตั้งแต่แคะ
มันติดอยู่ตั้งนานแล้วล่ะค่ะพี่
แล้วพี่ไม่บอกอยู่ดีพี่เอาลูกมาใส่เขายิงอย่างเดียวค่ะ
พอเราถามลูกค้าแล้วค่ะลูกค้าเล่นต่อไหมลูก
ค่ะ แล้วพี่ไม่บอกว่าถ้วยละ100ค่ะ พี่ไม่บอกว่าถ้วยละ100ค่ะ
ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลยไม่ว่ากัน
ค่ะ พี่ไม่บอกว่าถ้วยละ100พี่เอาลูกมาใส่หลาย ๆ ถ้วย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะถ่ายเลยค่ะถ่าย
ค่ะ ค่ะ
อยากเป็นดาราเหมือนกัน
ค่ะ
นะถ่ายเลยพี่ถ่ายเลยถ่ายใกล้ๆ
หลอกลวงค่ะ หลอกลวง
อือหือ
ตกลงยังไงแน่ถ้วยละ100หรือว่า
ลูกละ 20ถ้างั้นมันก็ต้องมีกี่ลูกอ่ะ
ในนี้มันมีไม่ถึง5ลูกนี่ครับหรือว่าถึงไหม
แต่ก็เห็นว่ามีเขียนตัวเลข101อยู่ติ่งด้านท้ายนะแต่ว่าเป็นอ๋อมี 5 ลูก
อ่า อ่า อ๋อ 5 ลูก5ลูก
ลูกละ 20
นะครับ เขาไม่เขียนว่าลูกละครับเขาเขียนว่าชุดละ20
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาดึงป้ายขึ้นมาให้ดูนะคะคุณผู้ชมนี่
นะครับเขาจะเขียนว่า บอกว่าชุดละ20นี่นะนี่อ๋อนี่ในลูก 20 บาท
1 ถ้วย 100 เขาเขียนไว้แต่มันตัวเล็กและตัว20เนี่ยเอาไปเขียนไว้บนหัว
ข้างบน
เพราะฉะนั้นคนที่เห็น20ด้านบนก็เข้าใจว่าอ๋อ20บาท
ก็ ก็
ยิงเลย
คืออาจจะถ้วยหนึ่งหรือว่าจะชุดเนี้ยที่วางไว้3ถ้วยเนี้ย
20ก็เข้าใจว่าแบบนั้น
20 ยิงกระหน่ำเลย
เพราะฉะนั้นถ้าโดนแบบนี้เข้าไป3 ถ้วย150
ปึ๊บ 3ถ้วยไม่ใช่
อ้าวก็ถ้วยละ 100 อ๋อ300 ตกเลขจริงด้วยอายจัง
ถ้วยละ100 3ถ้วยก็ 300 เสร็จละครับคราวนี้ไปขายของไม่ได้เจ๊ง
<laughs> โอ้โห ไม่ได้นะเจ๊งแน่นอน
นะครับ
เฮ้ยแพงไปไหมอะแล้วสิ่งที่เขาชิงกันก็คือ
นะ
แอลกอฮอล์
มีสุราด้วย
ถึงไหมคะถึงขวดละ 300ไหมคะ
แล้วก็มีตุ๊กตา นะครับ
แล้วถ้ายิงขวดเหล้าให้ตกนี่ยังไงขวดเหล้าแตกไหมคะ หรือว่าอะไรยังไง
ครับ ก็มีการไปโพสต์กันอยู่ต่อเนื่องจากในที่เรียกร้องเรียนมาก็บอกว่ายิงเข้าไปเถอะเสียไป400
ค่ะ
500ได้มาตุ๊กตาเนี่ยตัวละ
ตัวเดียว
20-30 บาทเท่านั้นเอง คุ้มกันไหมล่ะครับ
แพงไปค่ะแบบนี้
นะครับ
ซึ่งถ้าบางทีเราดู คือดูไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องของการเอาเปรียบผู้บริโภคเหมือนกันนะแล้วก็ทางร้านที่เป็นคนตั้งให้ไปร่วมเล่นเกมแบบนี้เนี่ยก็แสดงป้ายไม่ชัด
ครับ
บางทีเราก็ไม่รู้นะเห็นแต่เลข 20
แหมก็ไม่ได้บอกมาซะด้วยสิว่าเป็นงานวัดที่ไหนนะครับตรงนี้เป็นงานที่ไหนนี่
แต่ล่าสุดที่กิ้งไปมามีคอนเสิร์ตหญิงลีด้วยนะแล้วก็จานละ20เหมือนกัน
ครับ ครับ
โอ้หมดไปหลายร้อย
อันนั้นเป็นอะไรเป็นปืน
<laughs> ต่อให้20 มีปลาเป้าด้วยแล้วก็มีโยนอะไรอะโยนเข้าห่วงเงี้ย
ปาเป้า ครับ
เล่นกับแม่เล่นกับหลานสนุกสนานไม่ได้อะไรเลยนะคะ
ปาเป้าปาลูกโป่ง
แล้วก็ต้องมียิงอ่ะยิงปืนอ่ะยิงให้แบบทะลุดาวให้หายหมดไม่ได้เหมือนกัน
ครับ นี่นะนี่เนี่ยเห็นไหมมีป้ายก็เล็กเนาะเพราะว่าเอาไปตั้งไว้ตรงนั้นเนี่ยทำไมไม่แขวน่ให้มันเห็นชัดๆ
แต่ว่าอันนี้ คือมันเห็นอัน 20อะอันใหญ อ่ะแขวนเห็นชัดใครจะเล่นล่ะคะพี่เด้
เอาอย่างนี้ก็ตั้งใจสิครับ
หรือเปล่านะคะ แต่ว่าตั้งราคาแบบนี้อาจจะโหดเกินไปค่ะ ไปดูในคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
ครับ เจอครับ
คือคิดว่า 20 ไง แล้วก็เล่นกระจายเลย
ทุกคนคิดอย่างนั้นหมดเลย
พอบอกมาว่าเป็นอย่างละ100เดินหนีเลย ไม่จ่าย
ท่าน ทำยังไงกัน
ก็ไม่ได้ของรางวัลด้วยไง แล้วก็จะต้องมาเสียรวมกันแล้วก็เป็นพันเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็บางคนก็ไม่จ่ายเลย
ก็คิดดูสิเล่นไปสัก10ถ้วยอย่างเงี้ยก็1,000แล้ว
ได้อะไรบ้าง10ถ้วย1,000
ได้สุราตรงนั้นสักขวดหนึ่งยังไม่คุ้มเลย
จะได้หรือเปล่า
ยังไม่คุ้มเลยครับ นะ
อ๋อ มีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาบอกว่าเล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
โอ้โหเข้ามาเลย เคยเล่นเลย
ไหนคุยกันหน่อย
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
คุณภูปะคะ
ใช่ครับ
คุณภูเคยเล่นที่ไหนคะ
ใช่ครับ
งานเจดีย์สมุทรปราการนะครับที่กำลังจะ
ค่ะ
อ๋อครับ
มี ครับซึ่ง ร้านอย่างเงี้ยฮะแล้วก็รวมถึงร้านนี้ด้วยเขามาทุกปีอยู่แล้ว
ร้านนี้เลยเหรอครับ
อ้าวร้านนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับปกติเขาจะมีผู้หญิงที่เป็นออกทอมๆหน่อยเนี่ย
ครับ
คอยโวยวายเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีคนมีลูกค้าโวยวายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาทอมคนนี้มาขู่
อื
ค่ะ
ม
ครับเคยถ่ายคลิปไว้เหมือนกันเพราะว่าตัวน้องสาวผมเองเนี่ยโดนกับตัว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไป
โดนไปกี่บาทคะตอนนั้น
หลายร้อยเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือเข้าใจไปว่าถ้วยละ20 บาทเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็ทีนี้เนื่องจากว่าไปกับคุณแม่ซึ่งแก่มากแล้วเขาก็เลยไม่อยากมีเรื่องก็เลย
อื
อ๋อครับ
ยอมจ่ายไป
ม
เขาบอกยังไงครับตอนที่เข้าไปแล้วเราคิดว่าเป็น20 บาทเนี่ย
เขาพูดเลยฮะว่าถ้วยละ20
อ๋อเหรอครับ
อ้าว
ใช่ครับตอนแต่ก่อนไม่มีป้ายนี้นะฮะแต่ก่อนจะไม่มีป้ายนี้ให้แต่ว่าจะพูดว่าถ้วยละ20แต่พอเรายิงเสร็จเนี่ยเขาจะค่อยมาบอกว่าลูกละ20
ค่ะ
อื
อันนี้ก็ตั้งใจนี่นาถ้าเป็นแบบนี้
ม
แล้วที่สำคัญคือร้านเนี้ย เวลามาตั้งเนี่ยอยู่หน้าสถานีตำรวจสมุทรปราการเลยครับ
อ๋อมีคน
ครับ
แล้ว
เคยเดินเข้าไปแจ้งความบ้างไหมคะ
มีทั้งแจ้งความแล้วก็ลง Facebook แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือ พอสมมติว่าพอมีคนลงคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
อีกวันหนึ่งเขาก็จะมีป้ายมาเขียนราคาให้เห็นแล้วพอพ้นวันนั้นไปเขาก็เอาออก
ค่ะ
คนอื่นก็โดนต่อ
อ๋อ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวงานเจดีย์สมุทรปราการเนี่ยครับจะมีเร็วๆนี้ละไม่กี่สิบวันเนี้ย
ก็คิดว่าจะมีเจ้าเนี้ยมาอีก
มาอีก
ชัวร์ครับเพราะว่า
โอ้โห
โอเคเดี๋ยว
ทุกปี
คุณภูคะ
ผมให้คนไปแอบ
ไม่ต้องทีมงานเดี๋ยวดิฉันไปเอง <laughs> อยากเห็น
เขามาตั้งนะฮะเขามาตั้งตลอดเวลาอยู่แล้ว
คืออยากไปงานด้วย
ครับ
อือหือ
ทุกงานถ้าเกิดว่าเป็นงานลักษณะแล้วพอจบจากสมุทรงานเจดีย์สมุทรปราการเนี่ยก็จะมีที่บางบ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นงานหลวงพ่อปาน
ค่ะ
อืม
เขาก็จะไปตั้งที่นั่นต่อครับ
โอ
อืมงานหลวงพ่อปานอีก
้ น่ารวยนะทำงานอย่างนี้นะแต่หากินแบบนี้ไม่ไหวค่ะ
นะครับ
คือ คือเราเป็นชาวบ้านเราทำอะไรไม่ได้อะครับ
ก็ต้องจ่ายอย่างเดียวเหรอคะ
เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาไม่ช่วยดูแลครับ
อืม คุณภูคะนอกจากคุณภูจะโดนกับตัวแล้วเนี่ยเคยยืนใกล้ๆหรือว่าในระหว่างที่เรากำลังเล่นอยู่มีคนโวยวายขึ้นมาไหมคะ
มีคนบ่นอะไรยังไงบ้างไหมครับ
มีครับ มีครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือก็จะโดนลักษณะเดียวกันก็คือเข้าใจไปว่าถ้วยละ20 บาท
ค่ะ
ครับเขาจะมีเทคนิคการพูดของเขาอะครับที่ทำให้ตอนก่อนเราจะเล่นเนี่ยเข้าใจว่าถ้วยละ20
อืม
มีคนไม่จ่ายบ้างไหมครับที่ไปยืนดูเนี่ย
เท่าที่เคยเห็นเนี่ยพอ
ครับ
กล้าไหม
สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่กล้าเพราะว่า
อืม
ต่อให้ในงานมีคนเยอะก็ตามแต่ว่าเขาเหมือนกับเป็นมาเฟียกึ่งกึ่งมาเฟียครับ
ขู่ไหมเขาขู่เหรอรู้
ค่ะ
มีการขู่ฮะมีการขู่
ป่ะครับ ครับ
หน้าตาแบบนี้ด้วยเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออน่าไปดูหน่อยนะงาน พระเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์
สมุทรปราการ
นะครับ
ใช่ครับ
อยู่ตรงหน้าโรงพักเลย
ร้านนี้เขาจะอยู่ บางครั้งจะอยู่หน้าโรงพักบางครั้งก็จะอยู่ละแวกนั้น
ครับ
อื
จะถัดเข้ามาใกล้ๆกับตรงที่เราเรียกว่าวัดนอกอะครับ
ม ค่ะคุณภูถ้างานมีวันไหนเดี๋ยวโทรมาบอกทีมงานด้วยนะคะ
ครับ
ดิฉันอยากไป <laughs> อันนี้ส่วนตัวเลยแล้ว
ใกล้
เมื่อกี้คุณภูบอกทีแล้วว่างานมีวันไหน
เนี่ย บอกว่ามันใกล้ๆไงแต่ว่ายังไม่ระบุวันใช่ไหมคะ
ใกล้ๆนี้
เขาระบุวันแล้วแต่ผมจำไม่ได้
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาได้
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลทีหลังได้เลย
นะครับ
ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าคุณกริ้งต้องจำได้นะเพราะว่าเห็นภาพหลายหนแล้ว
อุ๊ยดูหลายรอบแล้ว
ทั้งจำคนขายเนี่ยสองคนนี้ได้แล้ว
แต่ว่าถ้าไปดิฉันก็ไม่กล้าเปรี้ยวนะบอกเลยว่าก็ไม่กล้าที่จะไปห้าวเป้งใส่เขาเหมือนกันนะ
นะครับ เดี๋ยวจะชวนคุณภูไปด้วยจะได้ไปช่วยกันดู
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเราชวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่หน้าที่เขาจัดงานไปด้วยดีกว่าแต่ขอเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะ
ครับ อืม
ไม่เอาแบบว่าใส่แบบเต็มยศไปอย่างนี้ไม่เอา
ดีครับดี
ครับ
เนาะน่าไปดูกันหน่อยนะคะ
ได้ น่า
ครับขอบพระคุณมากเลยครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับคุณภูครับ
ค่ะยินดีขอบคุณคุณภูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหนี่ไงพอเราคุยกันปุ๊บแล้วมีคนโทรเข้ามามันต้องแบบนี้
แหม ทันท่วงทีเลย แล้วร้านนี้ด้วยเนี่ยเป็นร้านเดียวกันด้วยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวรอดูงานนะ พี่ได้กิ้งไปนะอยากไป
เฮ้ยผมเชื่อว่าตอนคุณไปถึงเนี่ยไม่มีแล้วร้านนี้
จริงเหรอเพราะว่าเราแบบว่า
เพราะว่ามีคนไปบอกแล้ว
พูดไปเยอะแล้วนะ เออ นะคะเดี๋ยวคุณภูยังไง
นะครับ
ทีมงานบอกว่ามาทิ้งเบอร์ไว้หลังไมค์หน่อยค่ะเพราะว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อยถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยถือว่าเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือว่าหลอกลวงประชาชนได้เหมือนกันนะ
ครับ ใช่แล้ว
คือทำให้เราเข้าใจผิดอ่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะไปดูแลกันหน่อย
แล้วก็ราคามันก็เกินจริงด้วย
นะครับ ลูกละ20ยิงปุ๊บหมดแล้ว20
20โดนไม่โดนก็ไม่รู้นะแล้วถ้าเกิดว่าตอนแรกบอกว่าถ้วยละ20เล่นเสร็จบอกว่าลูกละ20เนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนละ
ใครจะยิง นะ
ถ้าไปดิฉันจะเอา
เขาคงไม่บอกหรอกว่าเป็น ถ้วยละ20เขาน่าจะมีคำพูดอะไรที่
20ค่ะ 20
ทำให้ ที่เราสื่อไปได้ว่ามัน20 บาท
20ได้ขวดนึงค่ะอย่างนี้เหรอ
นะ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอดูน่าสนใจนะเรื่องนี้
นะครับ ยิงครั้งละไม่ใช่นะ รอบละ20อะไรแบบเนี้ย นะ
แต่ไม่ได้บอกว่ากี่ลูกกี่รอบ
ไม่ได้บอกว่ากี่ลูกรอบหนึ่งก็ลูกหนึ่ง
อืม คุณผู้ชมถ้ามีเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนะคะโทรเข้ามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันหน่อยค่ะบางทีเราเล่าจากคลิปที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนกับคนที่ไปเจอมาคืออย่างตัวกิ้งเองหรือว่าตัวพี่เด้เองเวลาเล่าเรื่องเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่เหตุการณ์นั้นๆก็เล่าไม่เหมือน
ครับ ครับ ไม่ได้ไปเห็นเองครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณภูด้วยนะคะที่ชมอยู่แล้วก็โทรมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันค่ะ
ใช่ไหม ครับไปดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับเป็นคลิปของ บนท้องถนนอีกแล้ว
โอ้มีทุกวันเลยนะคลิปแบบนี้
เป็นภัยบนท้องถนนอีกแล้วแต่ วันนี้มาแปลกๆอีกแล้ว นะครับอันนี้กลางเมืองเลยเป็น
ค่ะ
ถนนบริเวณบนสะพานอรุณอมรินทร์นะครับตรงแถวๆศิริราชเนี่ยนะครับไปชมคลิปกันครับ นี่นะครับ
อันนี้เป็นกล้องจากรถมอเตอร์ไซค์
ก็ จากรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่ง ขึ้นสะพาน
อ้าวนี่ไงมาแล้วรถคันนี้
เอ้ามาไง
คือมันไม่ใช่เลนที่รถจะวิ่งมานะคะซึ่งมันเป็นรถวิ่งสวนกัน
รถมายังไงครับ นะครับ รถกระบะ Ford Ranger นะครับ
คือจริงๆคลิปนี้เนี่ยเหมือนมีคนมาพูดคุยคอมเมนต์โต้ตอบกันสองฝั่งเหมือนกันนะฝั่งหนึ่งก็คือว่าพี่รถ
ครับ
Ford Ranger เนี่ยไม่สมควรจะข้ามมาด้วยประการใดๆทั้งปวงส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคุณพี่เป็นมอเตอร์ไซค์ทำไมวิ่งขวา
ครับ
ก็จะเกิด2กรณี ซึ่งถ้า
ผมให้ อีกสักข้อคิดหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับผมผ่านบ่อย
ค่ะ
เป็นเส้นที่ สะพานอรุณอมรินทร์ที่จะข้ามลงมาศิริราชโรงพยาบาลศิริราชเป็นไปได้ไหมว่าคันที่แซงมารถกระบะเนี่ยกำลังจะมาส่งคนเจ็บ
อ๋อ
คนป่วย ที่จะมาโรงพยาบาล
อันนี้คือเราพูดแทนเลยนะในกรณีที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้นะ
ใช่เพราะ ว่าอันนี้ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยรถจะติดแบบนี้ครับจะติดมากแล้วก็
ค่ะอันนี้ดูจากฝั่งแล้วนี่คือฝั่งไปศิริราชเหรอคะฝั่งที่รถกระบะขับมาเนี่ย
ถ้ารถ ถ้าใช่ฝั่งกระบะมาเนี่ยฝั่งลงมาทางศิริราชแต่ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้วิ่งข้ามไปข้ามออกไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นทึบอยู่เป็นเส้นคู่ด้วยเส้นทึบเส้นคู่ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามออกเลย
ค่ะก็คือห้ามเด็ดขาด
นะครับแต่เนี่ยไงผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะรีบไปส่งคนเจ็บหรือเปล่า
นอกจากกระบะแล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเมื่อกี้
เพราะว่าไม่งั้นไม่มีใครกล้าออกมานะครับช่วงนี้แล้วตรงนี้ตำรวจเยอะนะลงไปที่ตำรวจเต็มเลย
ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ตามข้อสันนิษฐานที่ว่ากันมานะคะแต่ว่าถ้ามีคนเจ็บอยู่ในรถพยาบาลอยู่ในรถ
ครับ อืม
สีส้มเนี่ยคันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยการขับแยกเลนออกมาเพื่อที่จะสวนเลน
ครับ อืม อันตรายมาก
โอกาสเสี่ยงอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ ครับทางที่ดีเนี่ยแจ้งประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนแล้วก็ให้ตำรวจนำมาหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยจะปลอดภัยกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีรถขับมาเร็วๆเนี่ย
นะครับ ครับ
ปกติเลนขวาต้องขับด้วยความเร็วกว่าปกติอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาเจอสวนกันแบบนี้
ครับ
ซ้ายก็มีรถอยู่ด้วยก็เบรกไม่ได้
ครับ
เข้าซ้ายไม่ได้เบรกแล้วประสานงาโอหลายเรื่องเลยนะคะ
อืม น่าอันตรายมาก
ก็เอามาแชร์กันให้ได้ดูค่ะเพราะว่าถ้าต่างคนต่างเคารพกฎจราจรเช่นคุณพี่มอเตอร์ไซคันนี้ไปขับเลนซ้าย
ครับ ครับ
คุณพี่รถสีส้มกระบะขับอยู่ในเลนของตัวเองก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
อืมครับ อ่ะก็หมดเวลาอีกแล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายกันนิดนึงมีเรื่องของโครงการ
ค่ะ คาเฟ่เดย์
บางกอกคาเฟ่เดย์นะครับของ ปิดเป็นโครงการจักรยานสาธารณะปันปั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีต่างๆใน วัน Bangkok Car Free Day เนี่ยนะครับ2014 วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนะครับโดยจะมีการปิดถนนสีลมตั้งแต่สี่แยกศาลาแดงจนถึงสี่แยกสีลมนราธิวาสเนี่ยนะครับ งานนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการให้บริการยืมจักรยานปั่นปั่นฟรีด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นโครงการปั่นปั่นเนี่ยนะครับของถนนสีลมนะครับพื้นที่ที่จะปิดนี่นะครับวันที่ 21 นะครับ
วันที่20ก่อนเลยค่ะ20ปิด2 เลน
20 นะครับ2เลน
ช่วงเที่ยงวันถึง4ทุ่ม
ครับ
ค่ะ
นะฮะ20 ก็ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางถนนสีลมตั้งแต่แยกศาลาแดงนะครับแยกนราธิวาสเวลา เที่ยงวันถึง4 ทุ่มอย่างที่บอกนะครับ
วันเสาร์นะวันเสาร์เที่ยงวันนะคะ
ครับแล้ว2เวลานะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งช่วงของ4 ทุ่มถึง6 โมงของวันที่ 22วันที่22
ค่ะ
กันยายนด้วยนะครับปิด
มี
การจราจรทั้งเส้น
ก็คือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์และก็จันทร์นะคะวันเสาร์เนี่ยจะปิดช่วงสนามหลวงฝั่งธรรมศาสตร์จนถึงถนนราชดำเนินถึงเข้าถนนศรีอยุธยาเลี้ยวขวาราชปารภแล้วก็ราชดำริเรื่อยมาจนถึงสีลมเลยนะคะ
ครับ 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 อืม
คือจะเป็นจุดที่เขาขับจักรยานกันขี่จักรยานกัน8
ครับ
โมงถึง9 โมง
วันที่ 21 กันยา 8 โมงถึง9 โมง
จะบอกว่า รถติดมากนะคะถ้าใครที่ใช้รถไปในจุดที่เขาขี่จักรยานกันถ้าไม่อยากรถติดเอาจักรยานไปขับตามเขาเลยค่ะ
ครับ ครับก็ยังไงก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ช่วยลดเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ วันนี้เราก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้
ค่ะ
ตี 1นะครับพบกับเรา2คนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ